โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Woramet วันนี้ก็อยู่กับเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้า The Huntress หรือว่ากระต่ายน้อยนั่นเอง วันนี้นะครับ perk ที่ผมจะใช้ก็มี Barbecue Barbecue เนี่ยหลังจากจับผู้รอดชีวิตเนี่ยแขวนตะขอแล้ว คุณเนี่ยจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตคนอื่นที่อยู่ใกล้จากตะขอเนี่ยเกินกว่า 40 เมตรเป็นเวลา 5 วินาที ต่อไปก็เป็นผู้ไล่มรณะนะครับ ในตอนเริ่มเกมเนี่ยเราเนี่ยจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตเนี่ยทุกคนเป็นเวลา 9 วินาที เมื่อใดก็ตามที่ออร่าของผู้รอดชีวิตเนี่ยปรากฏให้เห็นเนี่ยออร่านั้นจะปรากฏให้เห็นนานขึ้น 2 วินาที ต่อไปก็เป็นสุดยอดอาวุธนะครับ เมื่อเปิดตู้ล็อกเกอร์เนี่ย perk นี้จะทำงาน 30 วินาที ผู้รอดชีวิตที่เข้ามาในรัศมีความน่ากลัวของคุณเนี่ยจะกรีดร้องพร้อมเผยตำแหน่งของตน รวมถึงติดสถานะตาบอดนาน 30 วินาที perk นี้จะมี cooldown 30 วินาทีต่อ 1 การใช้งานนะครับ ต่อไปก็เป็นเครื่องทรมานสตรีเหล็กนะครับ เราเนี่ยจะเปิดตู้ล็อกเกอร์เนี่ยได้เร็วขึ้น 50% แล้วผู้รอดชีวิตที่ออกจากตู้เก็บของเนี่ยจะติดเอฟเฟกต์สถานะปลอดการบังเป็นเวลา 30 นาที 30 วินาทีและกรีดร้องนะครับ พร้อมทั้งเผยตำแหน่งให้เห็นเป็นเวลา 4 วินาที add-on ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็มีผ้าคลุมผมลายดอก เวลาการเตรียมขวานน่ะลดลง 12% นะครับ แล้วก็ เปียย่ามานา มันแปลแบบนี้เหรอ เนี่ย เวลาการ เตรียมขวานเนี่ย ลดลง 8% นะครับ เครื่องเส้นก็เอาเป็นโมลิเขียวไปนะ เดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า let's go โอ้ยด่านนี้ไม่ได้เจอนานละ อยากเล่นอยู่พอดีเลย โอเค เปิดตู้กรีดก่อน เอาอะไรนั่นยืนเฉยเหรอ เดี๋ยวเขามีบิดเบือนกันเหรอ เขามีนกเหรอ โอเค โดนไปครับ นั่งก็เต็มหัวไปดิ สวยงาม ตรงนี้มีอีกคนหนึ่งนะตะกี้นี้ แขวนไปครับ แขวนไม่เจอใครเลยเขามีบิดเบือนเหรอ โอเค ปาไปเลยครับ เกือบโดน กระทืบเครื่องก่อน เฉียวเฉียวนะ เปิดตู้กรีดร้องไป ขอมีนกจริงด้วย เงียบกริบเลย เดี๋ยวผมจะคุมเครื่องไหนดีนะ โอ้ หายไปไหนแล้วนี่ โอเคอยู่นี่ โอ้โห มันฉีกเกินว่ะ หลอกไฟมา หลอกไฟมา โอเค โอเค วี วิ อะหยัง ตีก็จบแล้วนะ อ้าวพับไม้จบเลย แขวนไปครับ เดี๋ยวเครื่องสีเหลืองๆนี่คืออะไรหรอ ผมไม่เข้าใจอ่ะ คือเครื่องที่ใกล้กันเหรอ โอเค มีคน ผมไล่หมดอ่ะ อ่าไอ้นี่วน โอ้โห มีสปินเหรอ โอ้เสร็จอีกหนึ่งเครื่องละ เต็มหัวไปครับเอาเมาเมา โดนไปครับ <laughs> เมาขวาน ไอ้นี่เมาขวาน แล้วผมแขวน กรีดร้องไหม โอเคตะกี้เขาอยู่ข้างบน โอเคผมคุมโซนตรงนี้ดีกว่า น่าจะง่ายนะ โอเคหวัดดีครับ นักสืบ นั่นแน่ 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 ผมมาจริง แล้วผมมาจริง <laughs> สวยครับ อืม โอเค แขวนตรงนี้เลยละกัน เปิดตู้ก่อนครับ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอ โอเคช่วยกันละ โอเคเดี๋ยวผมเก็บหิมะก่อน อุ๊ย รอยเท้า สวัสดีครับ ชุบ อื้อหือโคตรแม่น คนนี้เฟสสุดท้ายแล้วปะ โอเคไม่มีทางหลังด้วย เดี๋ยว คืออะไร ผมล้มผมหลุดได้ไงอะ ไอ้นี่โปรเหรอทางหลังก็ไม่มี อะไรอะตะกี้นี้ งงเลย อยู่ๆหลุดออกจากบ่าเฉย What โอเคไล่ต่อ เนียนเหรอ อืม โอเค อยู่กันสองคนนะ ผมคิดว่าเขาเนียนเหรอเนี่ยหน้าขาวขนาดนั้น โดนไปก่อนครับ <laughs> ทำอะไร เฮ้ย ติด ไปไหน มันไม่ทันไงเพื่อน โดนไปครับ ผมยังงงกับไอ้นักสืบอยู่เลยนะว่า มันหลุดออกจากป่าผมได้ไงวะ เมื่อกี้ทางหลังก็ไม่ขึ้นนะ โอ้ยเสร็จอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวกระทืบเครื่องนี้ก่อน แขวนไม่ค่อยเจอใครเลยอะบาร์บีคิวอะ มีคนอยู่ข้างล่างไหมโอเค ปั๊บ คนนี้ก็เจ็บ เกือบโดน เอาว่ะ เอาว่ะ เต็มหัวไปครับ เอ้ย โลเหล็กช่วยชีวิต อุ้ย ช่วยชีวิตจริง โดนไปครับ แล้วผมยิงเลย ติ้ง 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 น่าจะมีบิดเบือนนะ โอเค ปั้ม ถ้าโดนนะเท่เลยอะ กระทืบไปครับ โอเค ช่วยกันแล้ว เนี่ยเนาะ ไอตัวนี้ดูวิ่งไวจัง โอ้โหวิ่งฉีกยับเลยอะ อุ้ย โอเค โอ้วิ่งไวจัง โอ้โหพับไม้ล่วงหน้า โอ้โห ถามจริง โอ้โหไอ้นี่วิ่งไวจัดเลยอะ โอ้โห จะเสร็จแล้ว เอาไฟมาค
君の虜になってしまう。
รับ น่าจะได้อยู่นะ โอเคเขาอยู่ละ แต่คอเด็ดดูวิ่งไวมากเลยอะ คิดเองหรือเปล่า แล้วผมแขวนไม่เจอใครด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องนี้กันนะ เออไปไหนอะ ช่วยกันเหรอ โอเค โอเค อยู่กันสองคนเลย ใช่ไหม โดนไปครับ แย่งกันโดดก็โดนไป ผมยังไม่โมลีนะ เดี๋ยวมันเสียเวลาต้องไล่ก่อน น่าจะมีบิดเบือนแหละแต่ไม่มีนกนะแต่เห็นรอยเลือด ใช่เปล่าหรือคิดไปเอง โอเคเปิดตู้ก่อนครับ เห็นรอยเท้าโอเคไปทางซ้ายแต่ผมจะดูเครื่องนะ โอเค คอเด็ดยังอยู่นี่ โดนไปก่อนครับ พับเลยหลอกไฟ เกือบโดน กระทืบเลย ออกทันไหม เปี้ยง ทางมันตันไงเพื่อนมันไปไหนไม่ได้ เปี้ยง โอเคกระทืบ ไม่รอด ไม่รอดละครับ ทางมันตันน่ะ โอเคอุ้ยโอ้โห เสาไกลจัด เออ ตะกี้เจอคนแล้วนะผมเห็นเขาละ อุ้ยทำไมดิ้นไม่มีเสียง คนนี้แปลกๆละ แขวนไม่ได้ด้วย เดี๋ยว เรียบร้อยครับ น่าจะเจอโปรละตีไม่ได้ด้วย ดูดิเขาอยู่ที่บ่าผมอะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันวิ่งเร็วๆทำอะไรไม่ได้เลยอะวางก็ไม่ได้ปาขวานก็ไม่ได้ ไม่ อะไรคนนั้นมันหนีไปไหนแล้ว อ้าว ผมว่าละ <laughs> คอเด็ด ดอเป็ดเอ้ย อืม ไม่ชอบเลยอ่ะเจอโปอ่ะ ดูดิ เขาอยู่ที่บาร์ผมตลอดเวลาเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็เลื่อนน่าจะไหลตายนะ โอเคผมเจอ แม็กโทมัส เดี๋ยวอะไรอ่ะทำไมมันอะไรตรงนั้นอ่ะ ขึ้นแจ้งเตือนเหรอแต่ว่าเขายังอยู่ที่บาร์ผมอยู่เลยนะ อุ้ยไอเม็กมันรู้แล้วไอเม็กมันปั่นไฟแล้ว เม็กเข้าใน snowman <laughs> เราไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะ แม็ก เว้ย เดี๋ยวอะไรแม็กทำอะไรอ่ะ ดูดิ ไม่ แม็กรอเราด้วยไปไหน ไอ้แม็ก เดินตามไม่ทันละ อ้าวแม็กหายไปแล้ว
2,000 years later.
<laughs> ดูดูดู ตัวมันสั่นนะ แย่มากนะนิสัยแบบนี้ ผมว่าละ เล่นดึกๆทีไรก็เจอโปรตลอดเลยอะ โอเคแม็กรีบปั่นไปแล้วเพื่อน แล้วก็เปิดประตูออกไปนะจะได้จบ เสียเวลามากเลยอะผมว่าจะมาทำคลิปสนุกสนุกนะ แล้วต้องมาเจอแบบนี้ เปิดประตูเลยแม็ก ออกเลยเพื่อน โอเคผมคงต้องรอให้หลอด มันหมดนะถึงจะจบเกมได้
แต่ดูปิงเท่ากัน ไม่แน่อาจจะมาด้วยกันก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วเซตด่านมาด้วย โอเคแล้วผมจะไปดู กลับไปดูที่ตัวไอคอเด็ดนะ ทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ ดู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 ที่เงาดูที่เงา ดูที่เงาผมยังแบกอยู่เลยอะแต่ตัวมันอยู่นี่ มันจะตายไหมเนี่ย
อืม นิสัยไม่ดีเลยนะเธออะ โหเม็กไม่รอดูด้วย เขาไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ แย่มากครับแบบนี้ บั๊ก บั๊ก ใช่เหรอใช่บั๊กเหรอ บั๊กหรือแฮกครับ ก็ถ้าใครรู้ว่าบั๊กหรือแฮกก็ สามารถบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้า